เฮ้ย ทำอะไรดีอ่ะ ไม่รู้ ทำไมเสียงนายไม่เหมือนเดิม จะไปรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสียง เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสียงมึงให้ จะทำอะไร อีไง โอเค เสียงเหมือนเดิมแหละ อืม ทำไมวันนี้ข้าวโพดไม่ค่อยพูดอะไรเลย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไร เฮ้ย เป็นไร เน็ตปิงของมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย เออปล่อยแม่งไปไกลๆไป ปกติมันพูดทำไมวันนี้มันไม่พูด ไม่รู้อะ วันนี้ทำอะไรดี เออ แล้วที่ปราบซอมบี้ไปอะมันออกข่าวด้วยนะ ที่พวกเราปราบซอมบี้ไปอะ แล้วซอมบี้ก็หมดโลกอะ อ้าวจริงดิ เห็นเขาบอกว่ามันมีตัวใหม่มา ตัวอะไรอะ นั่นอะข้างหน้าเราอะ ไหนอะ นั่นอะ โอเค กูเห็นแล้ว นั่นไงมันอยู่ข้างหน้า โอ้ย ไปไกลๆเลยไอ้ข้าวโพดว้า ฉันคือ เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ฉันคือไวรัสตัวใหม่ ที่ฉันไม่ใช่ซอมบี้ แต่ว่าฉันเป็น ปีศาจหัวแก้ว แกต้องตายตอนนี้ อย่าคิดแต่ว่าผมจะทำอย่างนั้น ฮึไม่ตายไงหรอกงอยเหลืองไปกินอ้ว เนี่ยแค่นั้นก็ตายแหละ ไปกินด้วยนี่ ฮึกากจริง มันไม่กากนะมันมาอีกแล้ว โอ้โห เยอะจังวะ มาเยอะขนาดเนี้ยฆ่าพวกกูไปเลยดีกว่า เออ เยอะจริงฆ่าพวกกูไปเลยดีกว่า มันเกิดมาแล้ว อุ้ย ข้างหน้ามันอะไรน่ะ มึงพูดได้เหรอ เออ ใช่ ทำไมอ่ะ ทำไมเมื่อกี้มึงไม่พูด อ๋อ เน็ตค้าง กูว่าแล้วโอ้ย มึงดูข้างหน้าดิ เฮ้ย ไอ้ข้าวโพดเสกปืนหน่อย เออ เสกปืนหน่อย โอเคได้ โอ้โอเคได้แล้ว ส่วนฉันน่ะ ฉันเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวให้ไอ้คนบังคับหยิบให้ เอ้ยหยิบให้หน่อย เอ้ย เออปืนอะไรอ่ะ มันคือปืน เนี่ย ถ้ากดทีละ ถ้ากดทีละครั้งจะยิงรัว โอ๊ย หัวกู เฮ้ยฉีดได้หน่อย เหี้ยที่กูตกแม่งมึงสั่งกูอยู่นั่นแหละ พูดว่าอะไรนะ กูอยากกูอยากเอาหัวมึงเนี่ยกระแทกกับกำแพงเหลือเกินแม่งสั่งกูอยู่ได้ทำเองไม่เป็น โอเคขอโทษครับ เอ้ยไปจัดการไอ้พวกข้างหน้าก่อนดี นั่นน่ะ แม่งมากันเยอะชิบหายกูยิงแม่งเลยกัน โอ้ เขาเป่าเต็มเลย ฮ่าเขาเป่า เขาเป่าเต็มเต็มเลยว่ะโอ้ยหน่อยแน่แก แม่งตายว้าย กากจริงๆ ไม่สน เออ กูไปแล้ว วิ่งว้า เฮ้ยกูไปด้วยเฮ้ยกูไปด้วย เฮ้ยค้าง เฮ้ย นี่กูยิงบนหัวพอดีเป๊ะยิงแม่งอ่าตาย เฮ้ยกูยิงมาพุ่งตายนี่ยิงกับหลังอู้ตาย ส่วนฉันอะแป้งโอ้ยแขนหักโอ้ยมันทำฉันแขนหักโอ้ยกระต่ายแอะ นี่คว้างปืนแม่งอู้ โดนหัวกูเต็มเต็ม เอ้ยมันมันทิ้งปืนมาด้วยมันจะใช้ปืนนี้แล้วกัน เฮ้ยกระโดดกลับหลัง ยิง เอาเหี้ยนี่คอหักตายเออเหลือกูคนเดียว เอ้ยมึงตายเออ กูยังไม่ตายพลังเวทอู้ ฉันลุกไม่ได้ฉันฉันเอาปืนปาแม่งเลยอ้าขากูเออตัวขาด แปะ ใครยิงขากูวะ นี่แน่ เออ อู้เกือบไม่รอด ดีไอไอ ไอเจ้า ไอคนบังคับแม่งทำให้เราฟื้นได้โอ้ยพวกนี้มันกองมาทุ่มอ่า ปิ้ว ว้าฉันหลบได้โว้ย หลบได้งั้นเหรอ งั้นเอาระเบิดไปกิน วิ่ง อะอะไรนะ ระเบิดเหรอ อู้ไปแล้ววิ่ง ว้า ฮะ ไอพวกนี้มันนอนอยู่ทำไมวะง่วงปลาแม่งตายเลย อุ้ยไอตัวนี้ไม่ตายงั้นฉันยิงมันตีตาย ไอตัวนั้นก็ยังไม่ตายงั้นเราจะ ปาปืนยิงปืนทำเพื่ออะไร ปาปืนแล้วมันจะตกลงมาใส่ว้า ฮะกูมีพลังเวท แล้วกูคือหัวหน้าไวรัสตัวนี้ว้าอ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะอู้อู้อ่ะอู้อู้อู้อ่ะอู้อ่ะอู้ แกคิดว่าจะชนะได้กูยังไม่ตายเว้ย แต่แขนกูแค่หัก และกูโดนต่อยท้องจนจุก กูก็เลยสรุป กูสามารถฟื้นใหม่ได้ โอ้ไอ้เหี้ยแขน ไอ้เหี้ยนี่โดนยิงหัวตายเลย นี่ เอ้กูฟื้นแล้วเว้ย ว้ายกูฟื้นแล้วว้า เฮ้ย เอาละไปที่อื่นกันวิ่ง เฮ้ยมึงรอกูด้วยว้ายมึงรอด้วย โอ้โหพอดีเป๊ะเลยมันลงพอดีเป๊ะทำไมฉันอยู่ตรงนี้ฉันไกลตูดไกลกว่าพวกแกนะ แต่ไม่รู้อะมันอยู่ที่แรงเว้ย ใช่ ไอ้ส้ม อย่าบ้าฉันไปดีกว่า นี่ยกล้อโชว์ไปแล้ว วันนี้จะเจออะไรไหมวะว้าวขับชนใครวะเนี่ยดิวชนปีศาจอ่ะไปดีกว่าเอ้ยแล้วฉันขับรถอย่างเงี้ยมันจะไปเจออะไรวะ นั่นดิมันจะเจออะไรอ่ะ อืมอู้ ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะเดี๋ยวกินอะไรไม่ไหม้ โอ้ไปจากข้างหลังเองอู้จิบหายแล้วมันกำลังจะระ โอ้มันระเบิดแล้วแล้วกูดูไอ้กระเพาะดี หัวแตกเลย โอ้ มันระเบิดอีกแต่พวกเราไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ระเบิดอะไรอยู่ข้างหลัง ไม่รู้ อู้ ไม่ได้แกะสลักด้วยเหี้ย เฮ้ย ไอ้ ทำไมมันไม่ระเบิดวะ เฮ้ยคนบังคับมึงจะทำอะไรอู้ ไม่เป็นไรว้ายไม่เป็นไร บึงลุกออกมาเดี๋ยวนี้ มึง ไปไกลๆไปไกลนะมึงไอ้ส้มอวดนะว่าไม่ตายอ้ว อีเขียว ปืนมึงหลุดเหรอ ใช่ปืนปืนกูหลุด แต่ทำไมมึงไม่ซ้อมโอ๊ยโง่มึงโง่มึงโง่ เออกูตาย และคลิปนี้ก็ได้จบไปแบบ คลิปนี้ก็ได้จบไปแบบ ละคร เออ ไม่มีละครอ่ะจบไปแบบเกม ฮิ